กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงภารโรงเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นรุ่นน้องค่ะ ที่เป็นภารโรงนำกันเนาะค่ะ มาหาฮอดบ้านค่ะ แต่ว่ามาฮอดเพิ่นชวนกันว่าออกเงินซื้อเหล้ากินกันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงภารโรงเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงภารโรงค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ลุงภารโรงค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงภารโรงฤทธิ์เนาะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดค่ะ ก็ฟังไปพร้อมๆ กันค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะลุง
โอ้ย ฝันหน่อยๆ ฝันจ้อๆ
ค่ะ
ฝันขอนสิแกล้ง จักสิแม่นบ่แม่นดอกเด้อ
ค่ะ
ฝันว่าบักนินมาหา ภารโรงนินเก่านั่น มาเล่นนำ
ค่ะ
มาก็ว่ามาขอกินเหล้า ก็เลยถามว่ามาหยังกะท้าว มากินเหล้านำเจ้านี่แหละ เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ กินเหล้านำเฮา เฮาก็บ่มีเงินแล้วว่า โตมายามนี่เฮาก็บ่มีเงินแล้วว่า ออกกันคนละครึ่งเด้ล่ะเฮา เพิ่นว่า
เพิ่นว่าออกกัน เพิ่นว่า
ครึ่งจังใดล่ะ เพิ่นว่า เอ้า ก็ออกกันคนละครึ่ง เพิ่นว่า เหล้าขวดจักบาท เพิ่นว่า โอ้ย จักแล้ว เฮาก็ซื้อประจำว่า 75 ขวดน้อย
ค่ะ
เอาขวดน้อยเด้อ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ว่ากันจังซั่น
ได้ซื้อมากินบ่
มันก็เอารถมาจอดไว้นี่นี่ รถคันขาวมันน่ะ
ค่ะ
ทะเบียนมันก็บ่ฮู้จัก ในความฝันบ่ฮู้จักว่าทะเบียนมันดอก
ค่ะ
ว่าแต่มันมาหาว่ามันเอารถมาจอดไว้นี่ เลยมาคิดพ้อความฝันซั่นดอก อะ บักเลิศ บักนินเอารถ เอาเลขมาให้บ่ ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
หูเมียขึ้นมาว่า มาคิดพ้อทะเบียนบักรถ บักนินนั่น มันตัวใดนอ อันน่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นขี่มาฮอด
ก็เลย บ้านเนาะ เลยจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า เลขบักนิน เลขมันตอง เลขรถมันน่ะ
เลขตอง
เลขตองมันสิ มันสิสงสัยว่า3133นะเลขบักนินนะ
ค่ะ 31
เออ3133
33เท่าที่จำได้นี่ต้น
เท่าที่จำได้คือจังสี่
ค่ะ เพิ่น
แต่ว่าคนผู้เก่ามาหากันนั่น
งวดเบิ่งหันกะเพิ่นก็มาเนาะฝันเห็นเพิ่นเนาะ
เออ
ค่ะ
คนผู้เก่ามาหากัน ว่ามันเลขตัวเก่าสิมา
ตัวใดลุงตัวเก่า
เลขตัวเก่าอาจจะมาทั้งสองก็ได้เยอะนี่
ลุงคิดว่าตัวใด
เยอะนี่บ่
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์บ่มีงวด
ศูนย์บ่มี
ศูนย์บ่มีบ่มีศูนย์งวดนี้เลขตัวเก่าคนผู้เก่ามาหากัน
ค่ะ
เลขบนออกเท่าไรบ้างฮะ
งวดเบิ่งหัน
962
962
962
ค่ะ
บ่ตอง33ก็ตอง22
22
บนล่างบ่ฮู้
มักแม่นบ่
มักเลยล่ะ คนผู้เก่ามาหาคนผู้เก่า
คนผู้เก่า
22 กับ33จักสิบนจักสิล่าง
2233 ค่ะ 22 33
เออ
ค่ะ แต่ว่าโตะว่าออกกันซื้อเหล้านี่
โตออกกันซื่อเรานี่คุยกันซื่อๆเว้ากันซื่อๆ
สิเอาบ่ ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อมาออกกันคนละครึ่งทีล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เออแต่ว่าเราขวดนั้นมันสิจักบาทจักบาทบ่ฮู้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอาขวดน้อยแม่นบ่
เอาขวดน้อย
เพิ่นบ่ได้ว่าเอาขวดใหญ่
เออเอาบ่ได้ว่าขวดใหญ่
ค่ะ
มันคันเอาขวดน้อยบ่เอาขวดใหญ่แต่ว่ามันจักสิจักบาทบ่ฮู้แต่ว่าเว้ากันซื่อๆว่าออกกันคนละครึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
มันสิเป็นตัวใด
ค่ะ แต่ว่าอายุลุงเอากันได้บ่
อายุก็67
67เนาะค่ะ อายุ67เต็มบ่
67เต็ม
ค่ะ
ไปอันนี้นั่น
อายุลุง6
บักนินนี่
6 7อีหยัง 76คันแล้วเล่านั่น
มันสิอยู่ประมาณ ฮะ
76บ่
เฮ้ย
76
ค่ะ 76 เนาะ
แล้วว่า 6 7 6 7จังเลย
ค่ะ76
76
ค่ะ
อายุ
แต่ว่าบ่ได้ออกเราบ่ได้ออกเงินซื้อเหล้ากันกินเนาะ
บ่ได้ออกบ่ได้ออกเงินซื้อเราแต่ว่ากันซื่อๆว่าคนละครึ่ง
ค่ะ แต่ว่า ถ้ามักนี่มักตัวใดเลข
มัก22กับ33เลย
มักตรงเนาะ
เออ มักตองเลย
ค่ะ
แต่ว่า00บ่มี
ค่ะ งวดที่แล้วถ้าหันหัวลงกะคือสิ
ไว้มันก็ปรับลดแล้วนะ
ถือเนาะ ค่ะ เลขมักก็คือ
ก็จะย้ำอยู่ว่าตองคือเลขล่างล่ะว่า
ค่ะ
เพราะว่าแหกอง สองผืนมันมุ่นมันกึ่งอยู่นี่
ค่ะ
บ่ได้ย้ำจังซั่น
ฝันว่าปะพระติดเห
ผู้เขาได้เลขพี่บ่าว่าเขาบอก00
เลขมากก็คือ2233เนาะ
เออ
เลขทะเบียนรถนี่ก็
เลขทะเบียนรถกับ33
33 3
113
133
133
ค่ะ
สิเอา
133
3113มาใส่ ถ้ามันบ่ตอง121 1331
ถ้าบ่ตรงเป็น 3 31
ถ้าบ่ตองคือ 3113
ค่ะ ถ้าบ่ตรงนี่ก็คือ
มัน
31
เป็นเลขหน้าซ้ำเด้
เป็นเลขหน้าเนาะ
3113 เออมันเป็นเลขหน้าซ้ำทะเบียนรถ
ค่ะ ค่ะบ่ตรงกับ3113มาเลยแม่นบ่ลุง
เออมาเลย
ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของลุงดิมีหยังเพิ่มอยู่บ่ลุง
ครับ มีจังซี่ล่ะ
ค่ะ เลขทะเบียนรถกะ3133เนาะ
แม่น
ถ้ามักลุงกะว่าให้เอา
สองตัวก็ 1331
ค่ะ ถ้าตรงนี่ก็2233เนาะ
2233
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงกะมีเพียงเท่านี้เนาะลุงเนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของลุงพันโลงเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงพันโลงค่ะ ป้ายทะเบียนรถค่ะ3133เนาะค่ะ ลุงเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าพันโลงรุ่นน้องค่ะ มาเล่นน้ำเนาะค่ะ ขี่รถ ปิกอัพค่ะ มาเล่นน้ำค่ะ ทะเบียนรถเพิ่น3133ค่ะ 2233เนาะค่ะ เลขที่ เพิ่นมักค่ะ3322 3113ค่ะ วันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2567ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมันหมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงพันโลงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ